ครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราต้องเตรียมไว้ในช่วงของเทศกาลหยุดยาวโดยเฉพาะปีใหม่ที่จะถึงแบบนี้นะครับคือการสำรองเลือดหรือสำรองโลหิตไว้เพื่อผู้ป่วยยามฉุกเฉินนั่นเองนะครับเราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับกับทางด้านของทันตแพทย์นะครับ ว่าขออภัยครับนักเทคนิคการแพทย์นะครับวชิรศักดิ์ภูริสวัสดิ์ครับนักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการหัวหน้างานธนาคารเลือดตอนนี้อยู่ในสายกับเรากันแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผมสอบถามหน่อยครับว่าณตอนนี้เองครับในเรื่องของการสำรองเลือดที่เรามีอยู่ณตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
สวัสดีครับ ครับสถานการณ์เลือดตอนนี้นะครับสำหรับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับทางโรงพยาบาลพุทธชินราชก็มีการสำรองเลือด ไว้สำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับน่าจะเพียงพอนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ในระหว่างที่เราจะถึงปีใหม่นี้นะครับก็ต้องขอเชิญชวนผู้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเข้ามาบริจาค เพื่อสำรองไว้ในคลังด้วยนะครับ
ครับผมณตอนนี้เองครับเลือดมีกรุ๊ปไหนอย่างไรที่ ยังขาดแคลนอยากได้เพิ่มหรือยังไงบ้างไหมครับ
ครับกรุ๊ปที่ต้องการเพิ่มมากๆเลยตอนนี้ก็คือกรุ๊ป O กับกรุ๊ป A ครับ
กรุ๊ป O แล้วก็กรุ๊ป
ครับ
A ใช่ไหมครับกรุ๊ป
อืม
O กับกรุ๊ป A เนี่ยครับ
ใช่ครับ
ก็คือเราเอาไปให้กับคนกรุ๊ปไหนอะไรยังไงได้บ้างครับ
โดยปกตินะครับทางแพทย์ก็จะใช้เลือดตรงกับกรุ๊ปคนไข้นะครับ
อืมครับผม
แต่ในกรณีที่ฉุกเฉิน คนไข้ไม่สามารถรอการเตรียมเลือดที่ตรงกรุ๊ปได้ก็จะต้องเอาเลือดกรุ๊ป O จ่ายให้สำรองไปก่อนนะครับ
ครับครับ
ดังนั้นกรุ๊ป O ก็จะขาดเยอะที่สุดครับ
อืมครับผมอันนี้ก็คือเป็น
อืมค่ะ
ครับ
สิ่งที่เราอยากจะได้รับโดยเฉพาะผู้ที่มีเลือดกรุ๊ป O ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ณตอนนี้เองนะครับธนาคารเลือดของเรานะครับที่สำรองเลือดกันไว้เนี่ยเราเปิดให้บริการกับพี่น้องประชาชนที่จะมาบริจาคครับ ได้ที่ไหนอย่างไรและทุกวันไหมครับ
อืม
สำหรับห้องรับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์เลยครับ
อืม ครับผม
สามารถเข้ามาบริจาคโลหิตได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:00 น.ครับ
ครับ ครับ
เราหยุดพักกลางวันเนี่ยช่วงเวลา 12 ถึง 13 นาฬิกานะครับ
ครับผม
คือพัก1 ชั่วโมงครับ
ครับผมคราวนี้อยากสอบถามครับอยากให้คำแนะนำแล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากจะไป
ครับ
บริจาคเลือดค่ะ
บริจาคเลือดเนี่ยนะครับเขาต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมอะไรกันบ้างบริจาค1ครั้งต้องเว้นระยะเท่าไหร่อย่างไรถึงจะบริจาคได้อีกครับ
อืม
ครับการเตรียมตัวสำหรับมาบริจาคโลหิตนะครับก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับทานอาหารก่อนมาบริจาคโลหิต ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับก่อนบริจาคโลหิต 24 ชั่วโมง นะครับพวกยาแก้ปวดแก้อักเสบนี่ก็เว้นประมาณ
ครับ
3 วันนะครับ
อืม
สำหรับผู้ที่จะบริจาคโลหิตก็ต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีน้ำหนัก 45 กิโลกรัมขึ้นไปครับ
ครับผม
แล้วสำหรับช่วงนี้ที่ยังมีโควิดระบาดอยู่นะครับสำหรับผู้ที่ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับก็ เว้นการบริจาคไป 7 วันนะครับ
อืมครับผม
อืมค่ะ
และผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับหลังจากหายแล้วต้องเว้นบริจาคโลหิต 14 วันครับ
14 วันอันนี้สำคัญนะครับ
ครับผม
ก็คือเดี๋ยวย้ำอีกทีนึงนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดท่านไปรับวัคซีนมา
ครับ
ค่ะ
ต้องฉีดไปแล้ว7วันถึงจะมาบริจาคโลหิตได้ใช่ไหมครับและถ้าเกิดท่าน
อืม
ใช่ครับ
ที่เพิ่งหายจากอาการป่วยโควิด -19 ตรวจเป็น1ขีดและจาก2ขีดมาเนี่ยนะครับให้เว้นไปประมาณ2สัปดาห์หรือ14วันก่อน
อืม
ใช่ครับ
ครับผมคราวนี้เองพูดถึงในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ครับก่อนหน้านี้เราทราบมาว่าทางด้านของการสำรองเลือดในช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหแบบมีเลือดน้อยมากเพราะคนเนี่ยไม่กล้าที่จะมาบริจาคด้วยณตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงครับคนเริ่มกล้าที่จะมาบริจาคเลือดกล้ามาโรงพยาบาลมากขึ้นไหมฮะ
อืม
ใช่ครับตอนนี้ผู้บริจาคโลหิตก็กลับมาบริจาคโลหิต ในปริมาณ เกือบเท่าก่อนช่วงก่อนโควิดแล้วนะครับแล้วเราก็มีกิจกรรมการออกไปรับบริจาคโลหิตนอกสถานที่ต่างๆในทุกๆเดือนด้วยครับ
อืม ครับผม
ครับแล้วก็ช่วงนี้เราก็มาบริจาคอยู่ที่
การครับผม
มหาวิทยาลัยราชภัฏครับ
อ๋อครับ
อ๋อยัง
ที่อาคาร
ผมอยู่ถึงกี่โมง
ค่ะ
ที่ประวิตรครับ
ครับ อยู่ถึงกี่โมงครับวันนี้
อยู่ถึง 14 นาฬิกาครับวันนี้ครับ
อ๋อถึงบ่าย 2เลยนะฮะใครที่
ใช่ครับ
รับชมรายการของเราอยู่นะครับแล้วต้องการไปบริจาคโลหิตนะฮะไปที่ราชภัฏตั้งหน่วยอยู่ตรงไหนอย่างไรในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ
อืม
ครับอาคารที่ประวิตรชั้น 1ครับ
อาคารทีประวิทย์ชั้น 1นะครับก็ไปติดต่อกัน
อืมค่ะ
ครับ
ได้นะฮะณตอนนี้การออกหน่วยแบบนี้ครับณตอนนี้เองเนี่ยเราจะมีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าให้ทราบช่องทางไหนอย่างไรกันบ้างครับ
ครับสำหรับการประชาสัมพันธ์การออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเราก็มีเพจนะครับข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับ แล้วก็เพจ Facebook ของเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับผม
ครับ
ก็สามารถไปติดตามข่าวสารกันได้ด้วยอยากให้บอกประโยชน์ครับถึงในเรื่องของการบริจาคโลหิตกันบ้างว่ามีประโยชน์อย่างไรนอกจากที่เราจะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วนะครับ
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ใช่ครับก็คือการบริจาคโลหิตนะครับก็จะทำให้ เราได้เช็คสุขภาพทุกๆ3 เดือนนะครับถ้าเราบริจาคเป็นประจำนะครับการบริจาคโลหิตเราก็จะมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้นดูความเข้มข้นของเลือดวัดความดัน
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราสามารถ ตรวจสุขภาพของเราได้ถ้าเราสุขภาพดีตรงนี้เราก็จะปกติ
อืม
สามารถบริจาคโลหิตได้ทุกๆ3 เดือนนะครับ
ครับผม
แล้วก็การบริจาคโลหิต1 ครั้งเนี่ย เราสามารถช่วยชีวิตคนไข้ได้ถึง3 คนนะครับ
ครับ
อืม
ตามสโลแกน ให้1ได้ถึง3นะครับ
อืม
ก็คือเลือดที่เรานำไป1ถุงเนี่ยเราจะไป แยกเป็นส่วนประกอบของเลือดได้3 ชนิด
ครับ
ก็คือเป็นเม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือดเข้มข้นแล้วก็เป็นน้ำเลือด คนไข้แต่ละคนก็มีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมอยากสอบถามอีกหนึ่งเรื่องครับว่าสำหรับในการบริจาคโลหิตแล้วเนี่ยนะครับโลหิตที่นำไปใช้เนี่ยอย่างที่นี่เองเนี่ยใช้เฉพาะในโรงพยาบาลพุทธชินราชอย่างเดียวหรือไม่หรือว่าถ้าเกิดตามโรงพยาบาลข้างเคียงมีความต้องการเลือดเรามีการส่งต่ออย่างนี้อย่างไรบ้างไหมครับ
สำหรับโลหิตตรงนี้นะครับเราใช้ในจังหวัดพิษณุโลกทั้งหมดเลยครับในโรง
อ๋อ
ค่ะ
พยาบาล อำเภอทุกอำเภอก็ สามารถมาเบิกเลือดกับเราได้ ครับ
ครับก็เช่นเดียวกันใช่ไหมค็รับว่าถ้าเกิดสมมติว่าทางด้านของโรงพยาบาลพุทธชินราชขาดแคลนเลือด
แล้วก
อืม
กรุ๊ปไหนอะไรยังไงเราก็สามารถที่จะติดต่อทางด้านของสภากาชาดไทยหรือธนาคารเลือดโรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยมาได้ด้วย
ได้ครับได้ครับตอนนี้เราในจังหวัดพิษณุโลกก็มีที่บริจาคโลหิตอยู่หลายที่ด้วยกันนะครับมีที่โรงพยาบาลพุทธชินราชมีที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติภาคที่9นะครับตรงโคกมะตูม
อืม ครับ
แล้วก็
ครับ
โรงพยาบาลมนเรศวรนะครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปบริจาคโลหิตนะฮะเรารับประทานอาหารเช้าอะไรยังไงไปก่อนได้ไหมครับ
โอ้ต้องทานให้เต็มที่เลยครับห้ามงดอาหารมานะครับถ้างดมาจะเป็นลมแน่นอนเลยครับ
อา อาครับ คือไม่เหมือนกับที่เราไปตรวจสุขภาพตรวจเลือดอย่างงี้เนาะที่ว่าคุณหมอเขา
อืม ตรวจเลือดอืม
ใช่
จะสั่งให้เรางดอาหารมาก่อน
อันนั้นคนละอย่างกันครับ
อาครับอันนี้แนะนำว่า
ทานให้เต็มที่
ควรจะรับประทานไปก่อนดีกว่าดีที่สุดเลย
ใช่เพียงแต่ว่าเราอย่าไปทานอาหารที่มีความมันสูงนะครับอย่างเช่นข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า จะทำให้น้ำเลือดของเราขุ่นได้
อืมครับผมแล้วที่
ครับ
บางท่านนะครับไปบริจาคโลหิตแล้วปรากฏว่าที่เขาจะตรวจเลือดขั้นตอนแรกแล้วเลือดลอยพักผ่อนน้อยอันนี้แนะนำยังไงดีครับ
อันนี้ก็คือเลือดลอยเนี่ยนะครับจะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของเลือดเราไม่พอครับก็เลยทำให้ เลือดเนี่ยมันจางนะครับก็เลยเราก็เลยเรียกว่าเลือดลอย
ครับ
ดังนั้นเราต้องรับประทานอาหารให้ครบ5 หมู่นะครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
เน้นพวกอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงๆเช่น
อืม
ผักใบเขียวพวกเครื่องในสัตว์ตับไข่นะครับ
ครับ
แล้วก็ในผู้ที่บริจาคโลหิตเป็นประจำเนี่ยก็ควรที่จะรับประทานยาธาตุเหล็กที่ทางห้องรับบริจาคโลหิตให้ไปให้ครบนะครับ
ครับครับ
ก็จะช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดให้เราสมบูรณ์แข็งแรงสามารถบริจาคโลหิตได้อย่างต่อเนื่องครับ
อืม ครับผมทิ้งท้ายแล้วครับอยากให้ฝากอะไรเชิญชวนคุณผู้ชมครับมาบริจาคโลหิตกันในช่วงนี้ครับ
ครับสำหรับ ช่วงปีใหม่นี้นะครับที่ห้องรับบริจาคโลหิต โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกก็มีตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับการบริจาคโลหิตของเราก็จะมีการ ให้ท่านได้สอยดาวนะครับเพื่อรับของที่ระลึก
อืม
เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับในช่วงปีใหม่นี้ครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาบริจาคโลหิตนะครับได้ทุกวันช่วงปีใหม่เราก็เปิดทุกวันครับ
ครับ ครับ
8:30 ถึง 4 โมงเย็นพัก ช่วงเวลา 12 ถึง 13 นาฬิกาครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับนักเทคนิคการแพทย์วชิรศักดิ์ภูริสวัสดิ์นะครับนักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการหัวหน้างานธนาคารเลือดขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ได้รับทราบแล้วนะครับการเตรียมตัวการเตรียมพร้อมข้อดีนะครับของการบริจาคเลือดนั่นเองนะครับอยากเชิญชวนทุกท่านครับไปทำบุญครั้งยิ่งใหญ่แบบนี้ด้วยกันไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
อืม